I know we will be free again. Bring it on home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 .
โอเคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ Warfare นะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อจากเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะครับ เมื่อคลิปที่แล้วที่เรียกน้ำย่อยกันไปนะครับ อ่า วันนี้ก็จะมาทำการสอนให้กระจ่างแจ้งกันเลยทีเดียวนะครับ อ่า โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปที่ My Computer นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ อ่า โฟลเดอร์ที่คุณลงเกม เอ้ย ไดรฟ์ที่คุณลงเกมเอาไว้นะครับ อ่า แล้วเข้าไปที่โฟลเดอร์เกมนะฮะ Program Files นะผมผมลงไว้ได้ C เนอะหาง่ายๆ แล้วก็เข้าไปที่โฟลเดอร์ สอง Tail Data นะครับ อ่า ทีนี้ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้แล้วนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ก็ถ้าใคร ถ้าใครเป็นขาทำ mod นี่ก็จะ เอ่อ จะคุ้นเคยนะครับว่า อ่า เอ่อ ไฟล์พวกนี้ไปทำอะไรเนี่ยก็เราจะต้องมาดึงไฟล์พวกนี้ไว้ไว้ใช้สำหรับการแต่ง mod นั่นเองนะครับ แต่วันนี้เราจะไม่มีการแต่งอะไรทั้งนั้นนะครับ อ่า โอเค ก่อนอื่นนะครับ เราก็ อุ้ย ผมมี backup อยู่นี่มา เดี๋ยว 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 คืนก่อน คืนก่อน เมื่อกี้ลองทำเล่นๆดู อืม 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 คืน คืนไฟล์แป๊บนึง คืนไฟล์แป๊บนึง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าต้องทำยังไง อ้าว โอเค ต่อ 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 แหม เมื่อกี้ลองทำเล่นๆ ลืมลบนะฮะ อ้าว โอเคครับ ถึงไหนแล้ว อ่า โดยไฟล์ที่เราจะต้องใช้ก็เหมือนกับไฟล์ที่เราไว้ใช้ทำ mod เลยนะครับ ก็ไฟล์ตัวละครนั้นจะมี จะเริ่มตั้งแต่หมายเลขที่ ยี่สิบ จนถึงหมายเลขที่ สี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันมีของตัวอะไรบ้างนะครับ เออ ว่าหมายเลขไหนของตัวอะไรบ้างนะครับ ก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี้ของหมาป่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไบซัน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า แพนด้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด วาน ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แมว สามสิบ สามเอ็ด กิ้งก่า <coughs> โอ้ ขอโทษนะฮะ สามสอง สามสาม กระต่าย สามสี่ สามห้า ตุ่น สามหก สามเจ็ด ลิง สามแปด สามเก้า เพนกวิน สี่สิบ สี่สิบเอ็ด แกะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม ค้างคาวนะครับ อ่า ทีนี้บางคนก็ยังกังวลว่าเราจะต้องใช้กระต่ายถ่ายอย่างเดียวใช่ไหม อันนั้นไม่ใช่นะครับ เพราะว่าบางคนก็กังวลว่ากระต่ายของตัวเองนั้นวิ่งเร็วมากเลยนะครับ โอ้โห เมื่อวานผมไปดูในเฟซนี่บางคนนี่วิ่งตั้ง เก้าจุดสอง นะฮะ จะเร็วไปไหนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ อ่า ก็ เราสามารถ อ่า เราสามารถ เอ่อ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะ อ่า ผมขอเลือกเป็นปลาวาฬละกันนะครับ ก็ เอ่อ ครอบ ครอบไฟล์เลยนะครับ สองตัวนี้นะครับ เราจะต้องเลือกของเขาไปทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ของปลาวาฬนะครับ แล้วทีนี้เราก็ทำการกดคลิกขวาแล้วก็คัดนะครับ แล้วก็ไปสร้างโฟลเดอร์ที่ Desktop นะครับ จะได้จำง่ายๆนะ ตั้งชื่อว่า Backup แล้วกันนะครับ แปลว่าสำรองนั่นเองนะครับ แล้วเราก็คลิกขวาที่นี่เข้าเป็นโฟลเดอร์ Backup นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ Paste นะครับ อ่า โอเค ทีนี้ก็กลับไปดูที่โฟลเดอร์เกมนะครับ อ่า จะสังเกตว่าโฟลเดอร์ของปลาวาฬนั้นหายไปแล้วนะครับ อ่า โอเคนะฮะ ก็เอาพูดง่ายๆเลยแล้วกันนะ ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะ ถ้า ถ้า ถ้าคุณลบไฟล์ของตัวไหนตัวนั้นก็จะหายไปนั่นเองนะครับ ตัวในเกมมันก็จะไม่แสดงนะครับ เพราะว่าเราลบโมเดลหรือแล้วก็ลบตัวไฟล์ ดี ดี เอส ของเขาไปทั้งหมดเลยนะครับ ในเกมจึงไม่แสดงนะครับ นะครับ ก็ ก็เดี๋ยวผมก็จะมีทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับ เอ่อ คนที่เป็นตากล้องนะครับ ตากล้องนั้นควรจะใช้ตัวละครที่มีความเร็วต่ำนะครับ เพราะว่าการ capture ของ เอิ่ม บางทีกล้องมันจะต้องเคลื่อนที่ตลอดเวลานะครับ แบบการเล่นมุมกล้องอย่างเช่นการวิ่งวน วิ่งวน object อะไรอย่างนี้นะครับ มันจะต้อง จะต้องมีความเร็วที่ต่ำนะครับ ไม่งั้นถ้าวิ่งเร็วเกินไปภาพจะเบลอนะครับ แล้วทีนี้อาจจะมองไม่ชัดด้วยนะครับ ถ้าสมมติเราเอามา slow motion นะฮะ อันนี้ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ เอาละครับ ถ้าสมมติตอนนี้เรา เราถ่ายเสร็จแล้ว แบบว่าเราก็ทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ เราก็แค่เปิดไฟล์ เปิดโฟลเดอร์ backup ที่เราทำไว้นะครับ แล้วคราวนี้ก็โยนไฟล์กลับไปที่โฟลเดอร์เกมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวละครก็จะกลับมามีรูปร่างเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็เท่านี้เองนะครับ เดี๋ยวก็ อ่า อ่า เดี๋ยวผมลบให้ดูใหม่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ ว่า confirm ว่ามันใช้ได้จริงนะครับ อ่า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สินะ อืม backup yeah อ่า โอเคนะ ไม่อยู่แล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเข้าไปดู เดี๋ยวก็เข้าไปดูในเกมกันดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ เพราะว่า หกสิบสี่ บิต เครื่องนี้มันเล่น สิบสอง หางไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ งี่เง่าจริงๆ เออ โอเค สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเกม สิบสอง หางออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราก็มาดู นี่นะครับ นี่คือวาฬของผมนะครับ โอ้โห เป็นไงล่ะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่จัดเลยมองไม่เห็น <laughs> ไม่ใช่เนี่ยครับ มันหายตัวไปแล้วเนี่ยครับ เออ โอ้โห นี่นะครับ นี่นะครับ ปลาวาฬนะ เอ้ยวาฬนะ ไม่ใช่ปลา <laughs> วาฬไม่ใช่ปลาสินะ อ่า โอเคนะครับ อืม ก็ลองกด Ctrl Z ดูหน่อยแล้วกันนะครับ C หรือ Z ก็ได้นะเหมือนกัน <laughs> อ่า นี่นะครับ โอ้โห ดูโปรมากเลยนะฮะ สวยงามเลยนะครับ อ่า ก็ถือว่าได้ผลนะครับ เป็นผลสำเร็จนะฮะ อ่า โอเคนะ เอาเป็นว่า <coughs> ในคลิปนี้ผมก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนละกันครับ ถ้าหากมีเทคนิคดีๆ หรือว่าทริคเด็ด ทริค ทริคเด็ดๆนะครับ ก็จะมา จะมารีวิวให้ดูกันแน่นอนครับ จะมาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้ดูกันแน่นอนนะครับ ยังไงก็ลองติดตามรับชมได้เลยนะครับ เพราะยังไงในปีนี้ผมก็จะพยายามขยันทำคลิปให้มากกว่าปีที่แล้วนะครับ อันนี้พูดตั้งแต่ อันนี้พูดตั้งแต่ช่วงตอนปีใหม่แล้วนะ แต่ว่าลืมอัดวิดีโอนะครับ กำเลยนะครับ โอเค อ่านะครับ วันนี้ก็แค่นี้แหละนะ บ๊ายบาย โบกไม้โบกมือหน่อยดิ โบกไม้ <laughs> โอเคนะครับ บ๊ายบาย